ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Violence G T G Choice อ่านว่าอะไรก็เอออ่านไปเถอะนะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นในตัวของเจ้า Killer หรือว่านักฆ่านั่นเอง อ่าเจ้า Killer ก็จะมีความสามารถในการ กดซีความสามารถของก็คือการวิ่งและพุ่งแทงนะทุกคนจะแทงแทงหนึ่งสองสามสี่ถ้าแทงครบสี่คนเนี่ยมันจะแทงคนที่สี่ในทีเดียวล้มแต่แทงคนซ้ำไม่ได้นะ จะเก็บ stack ทุกๆหนึ่งคนที่ไม่ซ้ำกันนะ แล้วทีนี้ถ้ามันมี stack เยอะมันจะวิ่งเร็วมากๆนะ perk อันแรกของมันก็ การแพร่กระจายนะ อะไรวะ perk อะไรของมันวะเนี่ยพวกเราชี้ยังมี เขาจะวิดอม อ๋อ เวลาที่เขาปั่นไฟเสร็จเนี่ย เขาจะได้สถานะนี้นะฮะทุกคนสถานะ น่าจะเป็นสถานะเหนื่อยใช่ไหม ใช่ อันที่สองก็ ข้ามฮิวนะทุกคน อันที่สองห้ามฮิว อันที่สามเป็นเหมือนว่าจะเก็บ stack ได้เยอะมากแล้วก็พุ่งตีค่อนข้างไกลนะ โอเค perk ที่ผมจะเอาไปก็จะเป็น perk นี้ของไมเคิลเมเยอร์นะ ที่จะ ตีคนนึงแล้วถ้าปล่อยเขาไปก็จะได้ stack มานะ ก็จะเหมือนว่าผมไม่รู้นะว่ามัน combo กับ skill กดใช้ของ เอ่อเจ้านักฆ่าได้หรือเปล่านะ ที่แบบเวลาเราไปแทงอีกคนนึงใช่ไหมเราก็ทิ้งเขาแล้วเราก็ไปหาอีกคนนึงมันจะได้ stack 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 ซึ่งผมไม่เคยเห็น stack มันขึ้นเลยฮะ ตั้งแต่เล่นมา แล้วอันนี้ก็เป็น perk ที่เหมือนว่าจะทำให้การกระทำเร็วขึ้นพุ่งไกลอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะประมาณห้ามฮิวเพื่อถ่วงเกมโอเค เดี๋ยวผมรอเป็นตอนที่ผมเป็น killer นะ เดี๋ยวผมจะ เล่น เอาจริงผมไม่น่าได้เป็นหรอกตอนนี้ดูแต้มผมหนึ่งดิ เออ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในเกม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เป็น ฆาตกรเรียบร้อยแล้วฮะทุกคน หลังจากที่กูเล่นไปสามสี่ตา แม่งมีแต่คนออกออกออก กระท่อมวิวป่าโอ้โห แล้วเหมาะกับตัว The Killer มาก ๆ เลยฮะทุกคน เพราะด่านนี้จะเป็นด่านที่เล็ก เฮ้ย เอาเฮ้ย แล้วทำไมหน้ากูเป็นงี้ โอ้โห เออบอกแล้วผมไอ้นี่กดอันนี้ไว้เนี่ย คงทรงผมเดิม โอ้โห ทันหรือเปล่าฮะ ไม่ทันนะ ไอ้นี่มันยิงปืนเล่นอะ โอเคเห็นแล้วว่าทำหาอะไรอยู่ เอา ก็คือไอ้นี่มันยิงปืนเล่นไว้ถ้าแม่งไม่ยิงปืนเล่นนะโดนไปแล้ว โอเค โดน น่าจะโดนนะครับวิ่งไปช่วยเพื่อนอะ วิ่งไปช่วยเพื่อนจริงวะ แมว อะไร เดี๋ยวมึงก็ล้มเองหรอก โอ้ย ไม่โดนฮะ ตัวนั้นอยู่ไหนวะ อยากโดนยิง เอ้า ออกไปแล้ว โอ้โห โยนเกมมากฮะ ผู้เล่นในเกมนี้ บางคนอ่ะเล่นไม่ได้แล้วออกไปเลยฮะ อยากจะเชื่อจริงๆเลย ก็คือแบบเล่นไม่ได้ออกเลย กู กูเชื่อ เอ้ย หาแทงไม่โดน คือเข้ากระดูกอะแต่ไม่โดนเนื้อ เชื่อไหมทุกคน เนี่ย อันนี้เสือกโดนเฉยนะ สะบัดทันได้ไงก่อน หายไปไหนวะ โอเค เจอแล้ว พอกระทืบเครื่องก่อน ผมไม่รีบนะ ผมไม่รีบ เฮ้ย รอยเลือดมันแถวนี้อะ ผมกลับมาดูเครื่องเก่าอะนะ ไม่มีคนปั่นไว้ กระทืบไว้แล้วไม่ใช่หรอตอนแรกอะ อยู่ไหน โอเค เดี๋ยวมาดูเครื่องนี้ โอ้โห เอ๊ะ เอ้า โอ้โห สตันสองทีติด เชื่อเลย เชื่อเลย killer น่าจะโดนแล้วแหละไอ้ตัวเนี้ย หน้าต่างไม่ทันนะ ฮะ กูระยะตีสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ต้องโดนนะ อ่ะ อันนี้โดนจริง อ่ะ ไอ้รอบที่แล้วผมน่าจะเผลอปล่อยมือ ออกเป็นคนๆไปฮะ โถ แต่มันมีสามคนนะดิ แต่มันมีสี่คน แต่มันเหลือสาม จะปั่นยังไงก่อน อีกคนนึงก็โดนไปแล้วฮะ ตายแล้วคนเนี้ย เอาหูฟังแป๊บ เครื่องไหนเสร็จวะ อ๋อ เครื่องตรงหินขาวตรงนี้ฮะ เครื่องนี้ยังไม่มีใครปั่น ตรงนี้ฮะที่เสร็จไปอ่ะ โอ้โห ผมเล่นไม่ถนัดเลยอ่ะ เวลาใส่หูฟังอ่ะ ยังไม่ช่วยกันนะ บนบ้านเหรอ ไม่ เครื่องนี้ปล่อยไปเลยฮะ เครื่องนั้นจะเสร็จได้ประเด็น อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอเค ผมแค่ขอระบุ ตัวได้ก็พอฮะทุกคน ผมรู้หมดแล้วว่าใครอยู่ที่ไหนตอนนี้ มันไม่ยากเลยที่จะ กระโดด ไม่กระโดดก็ตาย โอเค ตรงนู้นน่าจะอีกคนนึงน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมผมไม่เห็นรอยเลือดด้วยดิ ถ้าเห็นรอยเลือดสักนิดนี่น่าจะโดนผมละ โอ้แล้วเครื่องนี้ ปั่นได้เยอะซะด้วย กระทืบไม่ได้อยู่ดี กลับไปก่อนฮะ โอเค น่าจะล้มแล้วแหละ ผมรอโดดมาเลย เฮ้ย คืออันนี้ผมปล่อยมืออีกแล้วอะ โดดข้ามไปฝั่งนู้น เออ ตาย เกมนี้มันสั้นไปอะ ผมว่าผมต้องเล่นอีกตาหนึ่ง คือคนมันน้อยฮะทุกคน มันเล่นไม่สนุกนะ คนน้อย โอเค คือยังไม่ได้ใช้ ผมยังไม่เคยใช้ perk อันแรกเลย ขนาดผมแทงแล้วล้มนะ อ๋อ นี่ไง perk อันที่สองมันมี stack อยู่เห็นปะ perk รังเกียจอะ ฟูบ มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่เห็นมีความรู้สึกไกลเลย ฟันแล้วหมดด้วย โอเคเดี๋ยวผมแขวนเลยแล้วกัน ผมยืนตรงกลางเลย เดี๋ยวมันก็มีสักคนกระโดดออกมา โดด โดดสิ ระยะมันไม่ถึงนะตรงเนี้ย มันไม่น่าเก็บสแต็กได้ นะโดนแล้วหนึ่ง แต่ผมแบบไอ้นี่ดิ คง คงไอ้นี่เดิมไว้ โห ทรงผมโคตรอุบาทเลยฮะ โอเค ก็ตาแรกก็จบไป อีกตาหนึ่งแล้วกัน มันไม่น่านานมากนะ โอเค แล้วก็เดินมาปาดรอยเลือดไว้กำแพง โอ้โห ดูทรงผมผมดิ <laughs> เออ ทรงผมของซูกุนะนะ ที่ผมใส่อะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูอีกตากันดีกว่านะ โอเค ตอนนี้ผมได้เป็น killer อีกแล้ว มา ตาห้องนี้มีสี่คนฮะ โอเค เยอะขึ้นหน่อย อย่างน้อยก็ไม่ใช่สาม ตอนนั้น กระท่อมวิวป่าอีกแล้วเว้ย เป็นด่านที่มัน อะไรของ อะไร ช่องแชทพิมพ์อะไรกันวะ ต่างชาติอะไรเนี่ย อ๋อ ชิบหายลืมทรงผมของผม ไอ้ห่าเอ้ย ไม่เป็นไร เราเอาทรงผมนี้ขึ้นหน้าปก โดดเด่นทีเดียวฮะทุกคน เอาทรงผมนี้ขึ้นหน้าปก โอเค สี่คน อย่างน้อยคนก็เยอะฮะ ตรงนี้ไม่มีฮะ ผมชอบมาเช็คตรงนี้ตลอดเลยนะ แล้วก็ตรงเมตรข้างๆนี้ เอาชิบหายแทงไม่โดน เอาเอาตัวผู้หญิง ถ่ายยังเงาพลัง ถ่ายยังเงา ถ่ายยังเงาพลัง ตัวนี้ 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 โอเค น่าจะล้มก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็น่าจะพับไม้ โอ้ แล้วพี่ก็พับไม้แบบไม่เลี้ยงเลยอะมีปะ บนบ้าน แล้วก็เครื่องตรงนี้อีกสองคน พอพอพอปล่อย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  ยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้วถ้าผมวิ่งไป ไหนเอ่ย อ๋ออ๋อไม่เดิน ไม่เดิน ไม่เดิน โอเค โดนไป ตรงนี้มีสองคนนี่ อุ้มเลยแล้วกัน โอเค ถือว่าเริ่มต้นมาได้ด้วยดีฮะ เอาออกไปแล้วคนหนึ่งปะ มันหน้าจอมืดๆ แล้วทำไมต้องออกกันด้วยอ่ะ ใช่ปะ มันออกกันอ่ะ คือ ไม่เข้าใจนะ ผมคนหนึ่งแล้วไม่เข้าใจไม่เก็ต ว่าเล่นไม่ได้แล้วออกเลยเหรอ เครื่องมึงก็เยอะเกินไป โอ้โห แล้ว แล้วดึงแล้ว แล้วทุกคนเจ็บหมด ผมวิ่งไปยังไงก็ล่ม นี่เจอแล้ว โอ้โห หัว หัวยังเด่นเลย กลับไปอยู่ตรงนั้นตรงนึง อะไรพิมพ์อะไร พิมพ์ยังไม่เสร็จเลย เอาลุกดิ ลุกดิ <laughs> ลุกดิ ได้ยินเสียงฉีดยาเว้ย ผมว่าผมรู้จุดทุกคนแล้วตอนเนี้ย โอเค ตรงนี้คนหนึ่ง ยังปั่นอยู่ปะ ไม่นะ น่าจะวิ่งกลับไปช่วยแล้วล่ะมั้ง น่าจะยังไม่ได้กลับมาช่วย แต่เหมือนจะเห็นตรงนี้ กระโดด โอเค โอเค ล้มหมดแล้วแหละ โอเค จะไปไหน โอเค ล้มหมด ดีข้ามหน้าต่าง โอ้โห มันจบเร็วมากเลยอะ อ่ะ แขวนไป อะไรอะ พิมพ์อะไรอะ โอ้ ตายหมด โอเค ทุกคนตายหมด จบอย่าง happy ending เพราะไอตัวนั้นน่าจะออกไปแล้วฮะ ทิ้งก่อน ผมกลัวว่าจะมีใครตื่นขึ้นมา นั่นไง <laughs> ไอไอไอตัวไอตัวนั้นอะเอ้ย ไอตัวนี้ตัวจริงนี่หว่า เฮ้ย แทงไม่โดน เอาตัวผู้หญิงก่อน โอเค ตัวผู้ชายค่อยว่ากัน โอเค ก็คิดไว้อยู่ว่ามันต้องมีตัวตื่น อ่ะ ไปไหนแล้ววะ ไอตัวนี้อยู่ตรงนี้ ไอตัวนี้อยู่ตรงนี้ นี่ไง เฮ้ย ไอตัวนี้หลุด หลุดเหรอ อ่า หลุดจริงฮะ เลย เรารู้ป่ะว่า รู้ป่ะว่าสิ่งที่พิมพ์อ่ะ มันอยู่ในหัวเองนะเว้ย กระโดดเข้ามา โอเค เฮ้ย กระต่ายยังเอามันล่างใช้ไม่ได้ผล ไอ้ตัวผู้หญิงหลุดอีกแล้วเหรอ ทำไมหลุดกันเก่งจังอ่ะ อ๋อไม่ตายแล้ว อันนี้ก็น่าจะตายเหมือนกัน ไอ้ตัวนึงอยู่ไหน ไอ้ตัวนั้นอยู่แถวนี้นะ ถ้าจะไม่ผิด คานไปไหนแล้ววะ หรือว่ามันตื่นขึ้นมาวะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ มันไม่ได้บอกจุดด้วย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค หาไม่เจอนะ ไม่แขวนฮะ ไม่แขวน ผมจะเอาไปแขวน ยุกี้มันจบเร็วไป บางทีอะ ผมเอาเขาไปปล่อยฮะ เปิดประตู นั่นแหละ หนึ่ง สอง สาม เปิดสิ วิ่งเร็วขนาดไหน อ๋อ เนี่ยฮะ ทุกคนดูความเร็วของมัน ตายซะ นี่ ไม่มีความเมตตา ทุกคนต้องตาย นี่ไง อือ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 โอเค คิดมันจบเร็วอะ อย่างว่านะ เซต perk ผมแบบห้ามฮิวนะ มันแบบมันไม่ให้คนฮิวกัน โอ้โห แล้วทรงผมอย่างเท่เลย <laughs> อย่างจ้าบเลย โอ้โห จบไปสามร้อย สี่คนมันได้น้อย ได้สามร้อย อ่ะ โอเคทุกคน ถ้าคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้ทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ไปดีกว่า แล้วผมจะพูดคำนั้นอีกเสมอ บาย